เอ่อพุทธศาสนาเราเนี่ยนะทีนี้ก็ต้องพูดแบบนอกเรื่องเข้าไปอีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะแต่ก็เป็นเนื้อหาที่อยากพูดถึงว่าจริงๆในพุทธศาสนาของเราในปัจจุบันเนี่ย ดูตามสถานการณ์ตามอุปนิสัยความคิดสภาพแวดล้อมชีวิตของคนแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยพุทธศาสนาของเราเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ ที่ต้องใช้คำว่าไม่ค่อยเป็นที่ สนใจของหลายๆคน หรือไม่ค่อยเป็นที่ที่จะทำตามเหมือนจะสนใจแต่บางทีก็ไม่ค่อยทำตามจริง บางคนแม้แต่สนใจแต่ก็ไม่คิดจะทำตามในสิ่งที่ถูกต้องตามที่ตัวเองสนใจ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาจริงๆก็จะเอาตามที่ตัวเองชอบเท่านั้นเอง เอาตามที่ตัวเองชอบตามที่ตัวเองเชื่อมันควรจะเป็นอย่างนั้น พอไปเชื่ออะไรแล้วก็จะตามนั้นเลยไม่ยอมเชื่ออย่างอื่น จะปฏิเสธอย่างอื่นเลยโดยสิ้นเชิงเลยแทนที่จะค่อยๆดูเหตุผลนะเดี๋ยวนี้ก็จะน้อย ซึ่งการที่ไม่ดูเหตุผลความหมายจริงก็คือกลายเป็นเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยทำตามพุทธศาสนา เพราะพระเจ้าสอนอยู่เสมอว่าให้พยายามหาเหตุผล แล้วแปลกมากตรงที่หลายๆคนที่ไม่ค่อยเอาเหตุผลเนี่ยก็ชอบอ้างตรงที่พระเจ้าให้ทำหาโดยหาความจริงหาเหตุผล อย่าเชื่อคนอื่น เลยกลายเป็นว่าฉันอย่าเชื่อคนอื่นคือฉันไม่เชื่อใครเลย แต่ฉันก็ไม่ได้หาเหตุผลตามที่พระเจ้าบอกหรอกฉันเอามาแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งฉันก็เอาตามที่ฉันคิดนั่นแหละอะไรที่ฉันเห็นว่ามันดีฉันคิดว่ามันดีก็คือดี อะไรที่ฉันเห็นว่ามันไม่ดีฉันคิดว่ามันไม่ดีมันก็คือไม่ดี เดี๋ยวนี้กลายเป็นอย่างนั้นหมดเลย ไม่สนใจเลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะถูกหรือจะผิดอย่างไร มันก็เลยไม่รู้จะพูดอย่างไรเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นหมดแล้วนะ
อืมก็อย่างที่ท่านบอกค่ะก็เขาเลือกที่จะเชื่อพอทั้งทั้งที่มันผิดเขาก็จะเลือกที่จะเชื่อ
ก็มันใช่เลยแต่มันก็น่าแปลกตรงที่เหมือนกับว่าเขาก็พยายามจะแบบเหมือนพยายามจะแบบว่าจะตามพุทธศาสนา แต่ก็ยังกลับจะเชื่ออย่างนั้น ทั้งที่ควรจะต้องเอาเรื่องอื่นมาคิดพิจารณาด้วยแม้แต่เรื่องที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ สมมติเราเชื่ออย่างหนึ่งเราคิดว่าอีกอย่างไม่น่าจะใช่เราก็ต้องเอาเก็บมาคิดด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันจึงไม่ใช่อย่างไรตรงไหนที่มันบอกไม่ใช่อย่างเงี้ยก็ต้องกลับมาเปิดดู ให้ชัดเจน นะเหมือนอย่างแค่อย่างที่เราบอกอย่างคำอาราธนาธรรมอย่างเงี้ย พอฟังเสร็จแล้วโยมว่าเอ๊ะด้วยความที่บางทีเราไม่รู้ภาษาบาลีไงเราเลยเอ๊ะจริงหรือเปล่ามันเป็นอนะที่ว่าลังจริงไหมหรือคำเดิมคืออันที่ว่าลังมันถูกอยู่แล้วอะไรหรือเปล่าถึงเราพอเราฟังคำแปลแล้วเอ้ยเราก็เชื่อแล้วว่าอันที่ว่าลังมันไม่ถูกแล้วเพราะมันตาบอดอะไรเงี้ยแต่เราก็เก็บไปคิดดูก่อนแล้วก็ไปดูและในเมื่อมีการยืนยันให้ดูแล้วว่าในพระไตรปิฎกมันอยู่หน้าไหนเล่มไหนเราก็ต้องกลับไปดูไปดูแล้วก็ต้องเชื่อ แต่ไม่ใช่ว่าเราดูเพียงเพราะคนพูดนี่เราไม่รู้จักเราคนพูดนี่เราไม่ได้นับถือเราไม่ได้อะไรเราก็เลยไม่เชื่อซะเลย หรือเราใครๆเขาก็ใช้คำนี้กัน เราก็เลยไม่เปลี่ยนดีกว่าเพราะใครๆเขาก็ใช้กันอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นเหตุผลที่เราฟังดูแล้วมันไม่ถูกอ่ะ ไอ้ใครๆเขาก็ใช้กันแต่มันไม่ถูกเราก็ควรจะเปลี่ยนนะ เออมันมันทำไมคุณเอาเหตุผลแบบนั้นล่ะผู้เจ้าเคยบอกไหมล่ะว่าถ้าอันไหนที่ใครๆเขาใช้กันก็ถือว่าถูก เออไม่เห็นเคยบอกอย่างนี้เลยในเมื่อพระเจ้าบอกแล้วไอ้ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดแล้วทำไมเราจะเอาตามนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราแบบว่าเหมือนเราตีเกาะไว้แล้วว่าจะต้องเอาอย่างนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยไม่ยอมคิดเลยแต่มาแปลกมากเวลาเจอเหตุผลที่เขาไม่เปลี่ยนกันเนี่ย เรางงแต่ละเหตุผลไม่ว่าจะเป็นเพราะว่า ใครๆเขาก็ใช้กันอย่างนี้มาตั้งนาน จะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะมันก็ไม่เหมือนเขาอะไรเงี้ยอ่ะอันหนึ่งแล้วเรื่องหนึ่งก็แบบเหมือนมองหน้าเราเหมือนว่าเอ๊ะคนพูดไม่ค่อยน่าเชื่อถือไม่รู้จัก ชื่อรู้จักนิดหน่อยฉันไม่รู้จะเชื่อแกดีไหมอะไรเงี้ยอ่ะกลายเป็นอย่างนั้นอีกก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ย อืมเป็นเหมือนด้วยความที่ฉันไม่ได้เคารพแกนี่ฉันเป็นมัคคนายกมาตั้งนานแล้วนะฉันนี่ก็เป็นปทมาแต่เก่าแก่ในอดีตนะ บวชมาก็นานนะ เออกว่าจะฝึกมากว่าจะมาเป็นมัคคนายกระดับนี้นะอะไรเงี้ยฉันจะเชื่ออะไรแกง่ายๆได้ไงเนี่ย เอ๊ะแกก็บวชไม่นานเท่าไหร่เองสิบกว่ายี่สิบปีนะปทงปทก็ไม่มีฉันจะเชื่อแกได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยบางทีก็เป็นลักษณะอาการอย่างนั้นไปก็มีเราก็เห็นนะว่าเป็นอาการอย่างนั้นซึ่งซึ่งจริงๆมันก็เห็นมาว่าเนี่ยคือไม่มีเหตุผลในการที่จะวิเคราะห์ จริงถ้ามีเหตุผลคือต้องอ่ะ เชื่อถือได้หรือ เอ้พูดลอยๆอย่างนี้ก็อาจจะไม่เชื่อก็โอเค เออถ้าบอกว่ามีหลักฐานไหมเอาถ้ามีหลักฐานแล้วเอออย่างนี้ค่อยน่าเชื่อสิ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีหลักฐานก็ยังบอกเออขอเก็บไว้ก่อนยังไม่เชื่อหรอก เพราะว่าอาจจะแปลผิดก็ได้นะไอ้อย่างเงี้ยเราก็ยังพอฟังว่าเอออย่างน้อยก็สบายใจว่าเขายังเป็นคนมีเหตุผล ยังต้องหาหลักฐานหาอะไรก่อนอย่างนี้ก็ไม่ค่อยน่าห่วง แต่นี่แบบว่าเหตุผลไม่เหตุผลนะเห็นแล้วเลยน่าห่วงเหตุผลเพียงว่าเขาทำทำตามกันมา
ก็เหมือนที่โยมไปใส่บาตรแล้วก็มีผู้ชายเขายอมยองยองยองรับ รับพรนะคะแล้วโยมก็บอกเขา
อืม ก็ตามตามกันมา
แล้วโยมก็บอกเขา เพราะว่าโยมก็ยืนอยู่
อืม
เขาก็ไม่เชื่อ แล้วก็เดินไปถามพระที่รับบาตร
อืม
พระไม่รู้
ท่านก็คงไม่ได้เรียน
อืม
ท่านก็ยิ้มยิ้มเฉยๆไม่ตอบว่าอะไร
ที่จริงท่านน่าจะบอก
บางทีการที่ท่านยิ้มเฉยๆแล้วไม่ตอบอะไรท่านอาจจะรู้ก็ได้แต่ไม่อยากจะพูดเพราะว่าอาจจะ
รู้ แต่ก็ไม่ เพราะว่าเขาเดินไปถามว่าใช่หรือเปล่า
รักษาน้ำใจไง
แต่
เขา
รักษา
ถ้าท่าน
ว่าผู้ชายคนนี้ไปถามว่าที่โยมพูดอะใช่หรือ
น้ำใจ
อืม
เปล่า
ก็อาจจะรักษาน้ำใจคนนั้นน่ะ
โอ้ยที่จริงถ้าท่าน
เพราะถ้าไปบอกปั๊บเขาก็จะรู้สึกว่าฉันผิดเหรอเนี่ย
ไม่เขาบอกว่ามันไม่ใช่การนอบน้อมเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ๋อ
บอกว่านอบน้อมแต่มันไม่ใช่
อืม
มัน มันก็คือก็ดีกว่า แล้วท่านเราก็ไม่รู้ว่าท่านรู้หรือไม่รู้
ก็ บางทีท่านอาจจะรู้นะแต่ท่านไม่อยากจะให้มันเป็นประเด็นอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วท่านต้องไปปลงอาบัติหรือเปล่า อ่ะ แต่ถ้ามันเผยแพร่มันก็ช่วยช่วย
อาจจะต้องตาม ต้องตามอะไรเงี้ย
แต่ถ้าท่านบอกควรจะเชื่อนี่เจ้าคะ
บางทีมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าบางทีบางทีบอกแล้วไม่จริงหรอกโยมบางทีบอกแล้วโยมก็ไม่เชื่อ
เอ้าถ้าถ้าพระบอกต้องเชื่อนะเจ้าค่ะ
ไม่จริง
<laughs> ก็ท่านยกอยู่ว่าท่านพูดแล้วก็
ก็อาตมาได้ยินมากระตัวอยู่เนี่ยเห็นมาเยอะแล้วอ่ะ เออนั่นมันโยมมาสิที่บอกว่าบอกแล้วจะเชื่อไอ้คนอื่นเขาบอกแล้วจะไม่เชื่อไงมันเป็นมันมีอยู่เพราะฉะนั้นบางทีเขาไม่อยากเปิดประเด็นให้มันทะเลาะอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็เลยหยวนหยวนปล่อยไปเถอะมันไม่เข้าใจก็ปล่อยไม่เข้าใจกันต่อไปเขาก็คิดอย่างนี้แล้วมันก็เลยเฉยๆอาจจะเป็นอย่างนั้นก็มี แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องว่าถ้าพระบอกเราต้องเชื่อหรอกมันไม่จำเป็นเสมอไปถ้าในความคิดอาตมาก็คิดอย่างนั้นแหละถูกแล้วว่าคือถ้าพระบอกแล้วไม่จำเป็นต้องเชื่อ ไม่ใช่ว่าต้องเชื่อเสมอนะบางทีอาจจะบอกผิดก็ได้นะโยมขวัญใจอย่าคิดอย่างนั้น ต้องบอกว่าเมื่อดูแล้วมันหาเหตุผลหาหลักฐานถูกต้องแล้วก็ต้องตามนั้น ก็คือต้องหาหลักฐานมายันกันไง อย่างนี้จริงหลักฐานมันง่ายมากเลยไม่ต้องไปเปิดอะไรมากเลย โยมบอกเลยว่าถ้าเจอใครเขาแล้วเขาไม่เชื่อบอกว่าเออคุณลองไปเปิดนวโกวาทดู
เขาไม่รู้อีก
นวโกวาทนี่เขารู้แล้วถ้าไม่รู้ก็เกินไปละ นวโกวาทอะหนังสือที่ที่ตามหลักแล้วพระบทใหม่จะต้องเอามาอ่านต้องมาเรียนนั่นน่ะนวโกวาทอะหาซื้อไม่ยากหรอกมีตามแผงหนังสือที่มันขายเกี่ยวกับพระมีอยู่เช่นมหาจุฬาบรรณาคารมีบอกไปเปิดดูเลยนะแล้วก็ไปเปิดในหมวดที่เกี่ยวกับเรื่องเสขียวัตร อ่าแล้วก็ลองไปอ่านดูอะเสขียวัตรมันเป็นข้อสั้นๆมีอยู่เจ็ดสิบห้าข้อลองอ่านไปเถอะเดี๋ยวจะเจอมีอยู่ข้อหนึ่งจะเขียนไว้เลยอ่า ว่า เมื่อเรายืนอยู่ พึงไม่แสดงธรรมแก่ผู้นั่งอยู่ คิดไว้แล้ว อืม
เดี๋ยวกลายเป็นไปนั่นมากไม่ใส่ก็ได้วะ
อ้าวก็
เซ็ง
ทำไม่ถูกทำไม่ถูกไม่กล้าใส่
นั่นแหละ บางทีจะเป็นเช่นนั้นอีกอะบางทีจะเป็นเช่นนั้น
เซ็งไปเลย
คือแทนที่จะตั้งใจทำให้ถูกพอคนบอกแล้วก็เออเดี๋ยวจะเปลี่ยนใจทำให้ถูกบางทีโอ๊ยเรื่องเยอะนักไม่ต้องทำมาแล้วเออ
ไม่ทำก็ได้
ไม่ต้องใส่มาเลยแล้วกัน
คนสมัยนี้ยิ่งเป็นแบบ
เออ
เป็น
นี้
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยก็คือมันง่ายเกินไปมันอารมณ์ร้อนแล้วก็ตัดสินใจหุนหันพลันแล่นอะไรง่ายเกินไป อันนี้เป็นตัวอย่างถึงบอกว่าบางทีมันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเพราะว่าบางทีไม่ได้เอาตามเหตุผลที่มันควรจะเป็นเหตุผล
ทำโปสเตอร์ติด
แต่ ส่วนหนึ่งก็คือคนไทยเรามีลักษณะของคำว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เหมือนว่าฉันจะผิดอะไรไม่ได้
มานะ
ถ้าฉันผิดแล้วฉันจะรู้สึกมันแย่ว่ะอะไรเงี้ยไม่ได้ฉันจะต้องไม่ผิดเด็ดขาดอะไรเงี้ย เพราะนั้นพอใครมาบอกว่าฉันผิดเลยปั๊บก็เลยรู้สึกไม่พอใจ บางทีก็ยอมรับอยู่ในตัวนะเพราะรู้ว่าเหมือนกันว่าตัวเองผิดแต่ก็เป็นการยอมรับแบบเงียบแล้วก็แบบไม่พอใจคนที่ทำมาชี้ช่องชี้บอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนที่ชี้ก็อาจจะไม่ชี้ไม่ดีเองตรงที่ไปชี้อะไรไม่ดูกาละไม่ดูเทศะอะไรบ้าง แต่ถ้าชี้ดูกาละเทศะดูพอใช้ได้แล้วก็คนฟังก็ควรจะเชื่อบ้างแต่บางทีการชี้ไม่ถูกกาละเทศะถึงเขาจะรู้ว่าผิดบางทีเขาก็ไม่พอใจเราเลยนะซึ่งอันนั้นก็ต้องเห็นใจเขาเพราะบางทีเราไม่ถูกกาละเทศะจนเกินไป เพราะว่าบางทีคนเราก็ต้องมีมีเขาเรียกว่าความเหมาะสมเลย อย่างหน้าตาก็ต้องมีก็เหมือนพวกนี้ก็คือเหมือนศักดิ์ศรีก็ยังพอมีก็ค่อยมันดูพอประมาณอ่ะไม่ใช่อยู่ในกลางที่ประชุมก็ไปบอกเขาอย่างนู้นอย่างนี้เขาอาจจะแบบรับไม่ค่อยได้ ก็อาจจะต้องแบบนิดส่วนตัวส่วนตัวหน่อยอะไรเงี้ยนะแต่บอกแล้วรับไม่ได้แม้ส่วนตัวส่วนตัวก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรก็ต้องปล่อยไปอ่ะ ซึ่งมันก็เลยต้องปล่อยนะต้องทำใจไม่งั้นก็จะเครียดเปล่าๆทำอะไรมากไม่ได้ทุกวันนี้ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ เออเพราะว่าไม่ค่อยฟังกันมันก็กลายเป็นที่หนทางที่ว่าแต่ละคนก็จะไม่ได้รับสิ่งดี นะมันมันก็ต้องแล้วแต่ ต้องแล้วแต่แต่ละบุคคล เมื่อแต่ละบุคคลเขา อัธยาศัยเขายังไงก็ต้องอย่างนั้นก็ต้องปล่อย แต่บางทีอาตมาก็ไม่บอกไม่อยากจะบอกหรอกเพราะว่า อย่างเราบิณฑบาตอยู่เงี้ยเราก็จะมานั่งบอกเรื่องนั้นเรื่องนี้อธิบายกันบางทีก็วุ่นวายมันก็เลยบางทีก็เลยขี้เกียจจะบอกมาก บอกไปก็เดี๋ยวก็อย่างนั้นอีกเหมือนเดิมบางทีบางคนก็เชื่อถือแบบเดิมอยู่แล้วบอกยังไงก็ยังเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนก็ยังเอาอย่างเดิม ก็เลยก็ตามใจเอาอย่างนั้นก็เรื่องของคุณ อืมคุณไม่รู้เองก็เลยไม่รู้จะว่าอย่างไร นะบางทีก็บอกตามตามตามดูจังหวะดูสถานการณ์ดูคนดูอะไรต่างๆรวมกัน เหมือนที่อาตมาเคยพูดเหมือนเรื่องไอ้รองเท้านี่แหละ นะจริงๆแล้วตกลงว่าไปใส่บาตรเนี่ยโดยไปถอดรองเท้าแล้วยืนบนรองเท้าเนี่ย มันใช้ได้ที่ไหนอ่ะ
กลัวเท้าเปื้อน
อันนั้นมันอันนั้นมันผิดเต็มๆเลยเพราะว่าเมื่อถอดรองเท้าแล้วยืนบนรองเท้าเนี่ย
อืมใส่
รองเท้าคุณยืนบนพื้นแล้วคุณยืนบนรองเท้าแต่พระยืนบนพื้น
อืม
มันเห็นชัดแล้วคุณยืนชั้นที่สูงกว่าเต็มๆแต่ถ้าคุณใส่รองเท้าแล้วยืนบนพื้นดินพระก็ยืนบนพื้นดินแต่ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังยืนบนชั้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใส่รองเท้าดีกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะ อย่าไปถอดเลยเพราะว่าอย่างนั้นนะใส่รองเท้าแล้วยังดูว่าจะไม่ผิดด้วยซ้ำไป เพราะว่ายืนบนชั้นเดียวกัน เพียงแต่การยืนชั้นเดียวกันของเรามีตัวรอง พระไม่มีตัวรองแค่นั้นเองนะโดยที่ดีนะมันต่างกันนะแต่ถ้าเรายืนบนรองเท้าที่ถอดแล้วเนี่ยรองเท้าไม่ใช่ตัวรองแต่รองเท้าคืออีกชั้นหนึ่งต่างหาก นึกออกใช่ไหมเพราะมันเป็นอีกชั้นแล้วอ่ะอันนั้นมันเต็มเต็มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันชัดเจนกว่าดังนั้นถ้ากลัวรองเท้าเปื้อนก็ไม่กลัวเท้าเปื้อนอะไรเปื้อนก็ ก็ใส่รองเท้าดีกว่าอย่าถอดเลย แถมบางคนอ่ะไม่ถอดนะเพื่อนอะไรเป็นตัวว่าไว้ถอดหรือบางทีก็คุณป้าคุณยายเราถอดถอดรองเท้าเดี๋ยวนี้แล้วก็ยืนบนรองเท้า นี่ไง แนะนำให้เขาถอดด้วยแล้วให้เขายืนบนรองเท้า เพราะให้รู้ว่าหลานกลัวเปื้อนไงก็เลยบอกให้ยืนบนรองเท้านั่นแหละ คือป้ายายคิดเอาเองอะว่าได้ถอดแล้วใช้ได้แล้ว นี่ไง ไอ้ที่มันจะดู
คิดเองหมด
มันจะดูดีกว่าแล้วนะเลยกลายเป็นดูแย่กว่าเลยคราวนี้นะ เมื่ออาตมาแนะนำเลยนะว่าอย่าอย่า อย่าถอดเลยถ้าจะยืนบนรองเท้าอย่าถอด มีมีพระท่านยืนยันยืนยืนยันว่าใส่รองเท้าอ่ะใช้ได้ไม่เป็นไร ซึ่งอาตมาวิเคราะห์ดูอะ มันก็ดูน่าจะโอเคกว่าเพราะว่ามันยังยืนบนชั้นเดียวกัน
เครื่องแต่งกาย
คืออยู่บนพื้นเดียวกันอ่ะมันก็น่าจะโอเคกว่า น่าจะพอเข้าเขากว่า ดีกว่าถอดรองเท้าแล้วยืนบนรองเท้าแน่นอนอันนี้รับประกัน แต่ถ้าใจดีสุดก็ถอดไว้ก่อนอ่ะดีกว่า คือคือระหว่างถอดแล้วไม่ยืนบนรองเท้ากับไม่ถอดเลยเนี่ย มันยังมันยังดูยากว่าว่ามันใช้ได้ทั้งคู่ไหมหรือใช้ได้เฉพาะอันเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็ยังพอดีกว่าอย่าไปยืนบนรองเท้าเด็ดขาดย้ำไว้เลย
แต่เวลาเรา
ต้องอธิบายให้ฟังนะ เห็นไหมว่าพออธิบายแล้วมันจะยาวก็ต้องบอกมานั่งบอกนับชั้นกันเลยอะนับชั้นของพื้นของที่ที่เท้าเรายืนอะใช่ไหม มันมันก็จะเป็นเรื่องที่นั่งถกกัน
แต่เวลาเรายืนรับพรเอ๊ะมันดูเหมือนเราจะผิดนะเจ้าค่ะ คนอื่นเขามอง
ก็ดูเหมือนไง
พระยืน
เจ้าค่ะ
ก็นี่อาตมาถึงบอกว่าดูเหมือนไง
เหมือนเราสูงกว่าคนอื่น
คือคืออาการดูอะมันเหมือนไง ว่าจะเป็นอย่างนั้น ก็คือการที่เราบอกดูเหมือนว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่เราเอาอะไรเป็นตัววัดเอาความรู้สึกเราไม่ใช่เหรอ
มันเห็นได้เลยพี่เรายืนรับเราไม่ได้ยืนแบบอย่างนี้เราก็ยืนอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เหรอ
ถ้าเอาความรู้สึก ถ้าเอาความรู้สึกเอาความรู้สึกเราก็แปลว่าเรากำลังจะเอาตามความถูกใจไง
ลูกกัน
ว่าถ้าเรานั่งเรารู้สึกเราถูกใจกว่าถูกไหม
มันมีคนนั่งนะเจ้าค่ะ
อาถามโยมว่าเวลาเรานั่งแล้วรู้สึกถูกใจใช่ไหมเรารู้สึกดูดีกว่าใช่ไหมเวลาเรายืนเรารู้สึกมันแปลกๆมันขัดใจใช่ไหมเออใช่ไหม
แปลกเลยคนอื่นเขานั่ง
เออ
อ่าแต่เราทำสิ่งที่ถูกต้อง
ดีรักยืนนะ เขานั่งกันรักยืนอยู่คนเดียวนะรักก็บอกว่าเราช่วยพระไม่ให้ท่านต้องไปปลงอาบัติ
เออก็นั่นน่ะสิ
หนึ่ง
เรา
แค่นั้นละ
เราหลังเราก็บอกท่านว่าไม่ต้องให้พรก็แล้วกัน
โอ้ไม่ได้ค่ะญาติโยมไม่ยอม
คนอื่นให้ก็ให้คนอื่น
ยอม
สมัยนี้ทำไมเป็นอย่างนั้น
ให้ไป คือเราไม่รับพรด้วยไง
เราเดินหนีเหรอเจ้าค่ะ
เราใส่บาตรเสร็จเราบอกเราไม่รับพรนะเราไปเลย
โยมนะ
ดีกว่าไหม
อุตส่าห์นึกว่าจะจบแล้วโอ้โหมีต่ออีกนั่นไปนะไม่จบอีกแล้ว
เออ
ไม่ต้องยาวก็ได้
เออ
ต้อง
แต่ยังดีว่าว่า
บทยาวสิธรรมาวัฏตันติ
ไม่ไม่จบแล้วอายุแล้วก็มีภาษาไทยอีกมาอีกยังดีว่านี่เนนนะคะเห็นองค์เล็กๆยืนอยู่เราก็เลยไปใส่
อืม
จบยังดีว่าจบด้วยนิพพาน
เอาอีก
นิพพานจบให้จบที่พระนิพพานแล้วก็โอ้นี่ดีกว่าพระอีกพระพระนี่ยังขอให้รวยรวย
เหรอ
เออมี
รวยอยู่นั่นน่ะใช่
อ๋อเหรอ
มีใหญ่
มีภาษาไทยมาต่ออีกเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
อ๋อเหรอเนนเขาว่าไง
เราก็นึกว่านาสุขาภาละก็คือพอแปลเป็นพอบาลีเสร็จแล้วเขาก็แปลเป็นไทยขอให้โยม
ขอให้มีอายุขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ ไม่เรามีแข็งแรงร่ำรวยมีโชคลาภมีนู่นมีนี่แล้วขอให้ได้พบพระนิพพานโอ้ยังดีนี่อุตส่าห์จบอย่างนี้ค่ะ
ร่ำให้รวย อย่างนี้ได้เจอ
ก็เลย <laughs> ว่าโอ้ ยืนมาตั้งนาน
อืม
ปุ๊บไหว้ไปสองรอบอะค่ะนึกว่าจะจบแล้วอ้าวไม่จบอีกเลย
ยังมีพระนิพพานต่อด้วยนะดีมาก
เออยังดี
เอาแต่
ใช่ไหม
ยังดี
ของโยมบีอะโยมบีโดนพระเถียงกันกับพระเพราะว่าคนอื่นเขานั่งพระบอกโยมบีว่าให้นั่งโยมบีบอกโยมนั่งไม่ได้ถ้าโยมนั่งท่านอาบัติรู้มาก
อืม <laughs>
โยมบีบอกเออเอา
แล้วพระท่านบอกว่ารู้มาก
อ่าถ้าท่านว่าโยมบีรู้มาก
แล้วแล้วโยมบีตอบว่าไง
ไม่ได้ว่าอะไรก็ดีกับท่านอาบัติอ่ะ
โอ้น่าโยมบีน่าจะตอบบอกว่าแล้วมันจริงไหมล่ะคะท่าน
รู้มาก
เถียง
จะได้รู้ว่ามันจริงไหมที่ว่าฉันว่าฉันรู้มากเนี่ยจริงไหมล่ะ
พูดถูกหรือเปล่า
มันแล้วมันจริงไหมล่ะมันถูกไหมล่ะ
พูดแตก ค่ะ
เอ่อถ้ามันไม่ถูกก็ดิฉันจะได้แก้ไขใหม่ เออนี่นี่มันตอบดีไหมล่ะ
รู้มาก
แล้วแล้วถูกไหมล่ะคะถ้าไม่ถูกเดี๋ยวดิฉันจะได้แก้ไขใหม่ถ้าถูกก็จะได้ทำต่อไปอ่าอะไรเงี้ย
ส่วนมากเด็กสมัยนี้เขาไม่ค่อยเข้าใจหรอกเขาก็นั่งกันกันทั้งหมด
ก็คือสรุปว่าแสดงว่าพระก็รู้ใช่ป่ะล่ะ
ก็เห็นมันทำตามกัน
ว่ามันถูกถึงได้บอกว่ารู้มาก
แต่ทำไมต้องให้นั่งอะคะแล้วทำไมถึงให้นั่งอะคะ
น่ากลัวอาจจะไม่รู้อ่ะอาจจะไม่
อ้าวถ้าไม่รู้แล้วทำไม
ก็สั่งให้โยมบีนั่งด้วยอ่ะโยมบีก็บอกโยมนั่งไม่ได้
อ๋อเหรอ อ๋อพอบอกว่าพอไม่รู้พอเสร็จพอเขารู้ก็เลยมาบอกว่ารู้มาก
รู้มาก โยมบีว่าเออเอาก็
อืม
ถึงบอกว่าไปใส่บาตรตอนเช้าเนี่ย
แสดงให้รู้ว่าโยมโยมบีโยมปิยจิตเขาพูดตรง ถ้าเป็นอาตมาอาตมาจะไม่พูดเช่นนั้นหรอก เพราะว่าพูดอย่างไรปั๊บเนี่ยคนฟังจะรู้สึกไงคือพระจะรู้สึกอ่ะโอ้โห เหมือนว่าเรายังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย บอกถ้าท่านนั่งเดี๋ยวท่านจะอาบัติรู้สึกโอ้โหกลายเป็นเหมือนว่าเรายังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
พระไม่รู้
แม่น
เออ
แม่นกดโยมบีแม่น
ก็เลยจริงๆอาจจะต้องใช้คำบอกใหม่อย่างเช่นอาจจะบอกว่าเออก็ตามวินัยแล้วก็ยืนด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นอาการที่ดี เขาก็จะรู้สึกเหมือนว่าเอออย่างน้อยก็ไม่ได้ว่าว่าฉันจะอาบัติอะไรเงี้ยก็คืออย่างน้อยเขาอาจจะมองว่ารู้มากเหมือนเดิมแต่ว่าแต่ว่าอย่างน้อยก็คือไม่ได้มองมันไม่กระทบเขาโดยตรงไงถ้าบอกเนี่ยท่านจะอาบัติมันเหมือนไปวิ่งกระทบเขาไงนึกออกไหม
ก็มีท่านอยู่
โยมลองฟังภาพอ่ะเหมือนว่าถ้าเกิดสมมติมีคนมาบอกโยมว่าถ้าฉันยืนเดี๋ยวคุณอาจจะผิด
ก็นั่นแหละแต่ที่โยมบี
เราจะรู้สึกไง รู้สึกแปลกๆเงี้ยถ้าฉันนั่งเงี้ยคุณจะผิดอะไรเงี้ยเรารู้สึกมันเหมือนกับว่าเราไงกระทบเราใช่ไหมนึกออกใช่ไหมแต่เราอ๋อในวินัยก็บอกว่าเวลาพระยืนให้พรโยมก็ต้องยืนด้วย อย่างเงี้ยเออจริงๆมันก็ประโยคเดียวกันนั่นแหละความหมายก็คือเดี๋ยวท่านจะผิดนั่นแหละแต่ว่าเราก็ไม่บอกแล้วเดี๋ยวท่านจะผิดเราบอกแค่ว่ามันต้องยืนด้วยกันอะไรเงี้ย มันก็จะดูฟังดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยนะ ดูดีนิดนึงเออ มันก็ต้องอยู่ที่วิธีการพูดเหมือนกันนะ นะพูดพูดตรงอ่ะก็ดีชอบแต่ว่าพูดตรงแบบว่าใช้คำที่มันดู
ตรงไป
นุ่มนวลมันก็ดูโอเค แต่คำบางคนจะบอกฉันพูดตรงแต่คำว่าตรงของคุณมันเป็นคำตรงที่แบบว่ามันไม่นุ่มนวลเอาซะเลยไง
ตรงจริง
อาตมาก็ตรงแบบว่านุ่มนวลก็ตรงได้ไม่ใช่ว่าตรงแล้วต้องแบบผงผาง
ชั่วโมงเร่งด่วน
เองงั้นเขาไม่เรียกตรงอย่างเดียวเขาเรียกผงผางด้วยไง
ๆตรงจริงๆ
ตรงแบบผงผางอ่ะเออ ตรงนี้ตรงมาก
อ่ะแต่พระบางบางรูปก็ตรงมากเลยพอคนเขาจะใส่บาตรก็อะไรโยม ฉันมังสะอะไรเงี้ยโยมก็เลยยกหนีไปเลย
อ๋อ
<laughs> โยมเลยต้องยกหนีกันไป
ก็ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของท่านที่ท่านตรงก็เออแล้วแต่อะไรเงี้ยเออ
เออตรง อันก็ตรงแล้วเกิน
ทำไมท่านเป็นมังสวิรัติเหรออะไรเงี้ยเหรอ
เขาทางเหนือบางทีที่เชียงใหม่มีญาติเขาจะไปใส่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แล้วอ่ะจะได้รู้ไว้เออไม่ใส่ไม่ใส่หรอก
เออ
<laughs> จะไปนู่น
จริงๆทำไงพอท่านบอกเป็นมังสวิรัติแล้วทำไง
อ่ะ
ก็ไม่ใส่
โยมก็ถอยออกโยมก็ไม่ใส่เลยใช่ไหม
ใส่ก็ไม่ใส่ก็ต้องไม่ใส่
เออก็ถูกแล้วนี่ก็ท่านบอกไม่เอาเราก็ไม่ใส่เพราะก็เรามีอยู่แค่เนี้ยยังไงอ่ะ
เออ
คุณคุณไม่รับฉันก็ไม่ใส่ก็จบดีแล้วอันนี้ก็ดีแล้วไง
เอาแล้วท่านรับไปให้คนอื่นที่ไม่ได้ฉันไปนะ
ก็เอามันเรื่องของท่านก็ท่านบอกเองว่าท่านไม่รับ
จริงๆก็ผิดวินัยอยู่แล้วต้องรับอ่ะ
ก็ท่านบอกไม่รับก็เรื่องของท่านเลยสิอย่าไปยุ่งกับท่านอีกอย่าไปยุ่ง
ห้ามเลือกอ่ะ
จริงๆก็ต้องรับ
กับท่านอีกว่าทำไมท่านไม่รับเราไปคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปยุ่งกับท่านแล้วก็ท่านบอกไม่รับ
อย่ายุ่งเลย
ถ้า ถ้า ถ้าท่านจะรับท่านก็คงรับแต่แรกแล้วแหละ ถ้าถึงแม้ว่าท่านรับแล้วไปให้คนอื่นนะท่านก็คงรับแต่แรกแล้วโยมเนอะ ก็ถูกแล้วโยมก็ก็ถูกแล้วนี่ท่านบอกอย่างนั้นเราก็ถอยออกเดี๋ยวรอองค์ใหม่ก็ได้เดี๋ยวรูปใหม่เดี๋ยวก็มีมันก็ต้องมีสักรูปแล้วนะที่รับแล้วนะ ถ้าไม่มีก็กลับไปกินเองแล้วกันเออ เหมือนว่าได้เตรียมจะทำบุญแล้วแต่ยังไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรสำเร็จไปหน่อยนึงเออถือว่าได้เตรียมแล้วเราก็ยังเป็นของเราอยู่ยังไม่ได้ใส่เอากลับมากินเออ เออจบเลยอร่อยดีด้วย พรุ่งนี้ค่อยเตรียมใหม่เออ
เอ๊ะ ไม่ใช่เจ้าค่ะอันนี้แปลกใจว่า เวลากลับวัดท่านก็ต้องเอาอาหารทั้งหมดไปรวมกัน
อย่าอีกแล้วคิดชอบคิดแทนเขาอีกแล้ว บอกแล้วว่าในโลกนี้มันคนคิดมันความคิดมันหลากหลายก็พูดกันอยู่นี่ไงว่าแต่ละคนคิดเหมือนกันไหมล่ะเหมือนกันไหม เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนโอ้โหแล้วโยมจะไปคิดว่าเขาจะคิดเหมือนเราได้อย่างไร ไม่ใช่เปล่าเราต้องเข้าใจเขาไม่ใช่เขามาเข้าใจเรา
เอาเอาเราเอาเรา
นะเราต้องพยายามเข้าใจเขา
เอาเรา
อาจ
เออ
เอาเราก่อน
จะวางกฎเกณฑ์ของเขาก็ได้เนื้อสัตว์มังสวิรัติ
ถ้าเราเข้าใจเขาเราก็จะสบายใจว่าเออช่างเขาเถอะเขาคิดอย่างนั้นก็ตามใจเขาไงเออนึกออกไหม
เขาอยากทำอย่างนั้นโอเคเราก็จัดให้
เออ ก็แค่นั้นแหละตามใจสบายๆไม่มีอะไรท่านไม่รับเราก็ไม่ให้จบ ดีแล้วนะ อย่าไปคิดมองว่าทำไมไม่รับแล้วเดี๋ยวก็ไปจัดแล้วก็ไปแบ่งให้คนคนนี้ก็ได้นี่อะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยวยาว
อย่าไปคิดอย่าไปคิดเออนะ จำไว้นะ โยมขวัญใจนะทุกเรื่องคิดอย่าคิดแทนคนอื่นเขาให้คิดเฉพาะมุมของเราแก้ไขเฉพาะมุมของเราแล้วจะสบายใจ แต่เรื่องมันเยอะจริงๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพระกับโยมหรอกแม้แต่เรื่องในพุทธศาสนาอย่างที่บอกถกอะไรกันทุกเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามีอยู่จนถึงปัจจุบันนั่นแหละ แล้วก็ไม่รู้จะพูดกันอย่างไรโยมที่ดูสิวัดดังๆตอนนี้ที่ดังๆอยู่เอาแบบที่ดังมากเอาสักวัดหนึ่งที่ดังมากมีชื่อวัดติดอยู่ท้ายรถแทบจะทุกวัดอ่ะ
วัดท่าไม้
เออแทบทุกคันอ่ะซึ่งไม่ต้องไปเอ่ยวัดเขาหรอกแต่ก็เถอะ ดังมากอ่ะ โยมดูสิว่าเขาดังเพราะอะไร ดังเพราะว่ามีคนชอบ ดังความดังจริงๆก็คือเพราะมีคนนิยมชมชอบถามว่าคนนิยมชมชอบเรื่องอะไรนิยมชมชอบที่มีการเรื่องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรเงี้ยไหม อืมถามว่าควรจะโทษใครดี พระก็ผิด โยมก็ไม่รู้เรื่อง
โยมก็ผิด
โยมก็ห่วย นะไม่รู้จะโทษใครใช่ป่ะ โยมก็ไม่รู้ว่ามันไม่ถูก โยมไม่รู้เหรอเรื่องนี้ไม่ถูก ถามจริงๆถ้าไปถามเขานะเขาก็ต้องบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
จริงๆเขาก็ต้องตอบงั้น
โยม
อันนี้เขาก็ไม่ได้โกหกนะเขาไม่รู้จริงๆเขาไม่รู้ว่าผิดใช่ไหม ไม่รู้เลยเหรอว่าการพระมาดูหมอมาต่อชะตาอะไรเงี้ยไม่ถูกต้อง มาทำอะไรงั้นไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องไม่ใช่หน้าที่ของพระ
ดาราไปตึมแล้วยิ่งดัง
แต่คนก็ชอบเห็นไหม คนชอบเพราะอะไรเพราะเขาชอบที่ว่ามันถูกใจเขาพอถูกใจเขาเขาก็เคารพว่าเนี่ยโอ้นี่สุดยอดเป็นอาจารย์ที่เขาเคารพ แต่ถ้าเป็นพระที่ทำอะไรที่ไม่ถูกใจเขา ถึงมันจะทำไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเขาก็ไม่ชอบ เพราะเขาไม่ชอบไง ใช่ป่ะเขาไม่ชอบก็คือเขาไม่ชอบแล้วเขาก็ถือว่าผิดในใจเขาอะสำหรับเขาก็ถือว่าผิดเขาก็จะด่าองค์นี้ด่าองค์นั้นชื่นชมนะทั้งที่มันควรจะกลับด้านกันนี่ไหม นี่แหละเข้าข่ายที่พระเจ้าบอกแล้วในสมัยอนาคตข้างหน้า บุคคลจะ ไม่ ไม่ตำหนิบุคคลที่ควรตำหนิ ไม่ชื่นชมบุคคลที่ควรสรรเสริญชื่นชมแต่กลับไปยกย่องสรรเสริญบุคคลที่ควรตำหนิ และไปตำหนิในบุคคลที่ควรยกย่องสรรเสริญ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะในวงการที่เกี่ยวกับพระแม้แต่วงการทุกอย่างทุกแห่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้ทั้งสิ้น เป็นอย่างนี้หมดเลย นะหลายคนก็เลยเดี๋ยวนี้เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษมากนักเพราะมองว่าทำอย่างไรก็ตามให้คนเขาชื่นชมสรรเสริญ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ นึกออกไหม บาปบุญช่างมันเถอะขอให้มันมีคนยกย่องสรรเสริญเราก็พอแล้วคนก็จะชอบสรรเสริญแบบที่ด้วยความร่ำรวยด้วยฐานะ
วัตถุ
ด้วยวัตถุ แล้วบางทีเดี๋ยวนี้ก็คิดแปลกๆเหมือนที่เมื่อกี้โยมบอกเรื่องที่ไปขอเงินเขาอะไรกันอย่างเงี้ย คือชอบคิดแปลกๆเหมือนว่าเขารวยอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย แปลกมากอาตมางงเคยได้ยินบางทีบางคนนะไปติดหนี้เขานะ แล้วก็บอกว่าช่างมันเถอะติดติดหนี้ไปไม่ต้องไปคืนเขาหรอกเขารวยแค่นั้นเขาไม่เดือดร้อนหรอก เราฟังแล้วเรางงเฮ้ย มีการพูดว่าติดหนี้เขาเนี่ยไม่ต้องไปคืนหรอกไม่เป็นไรเพราะว่าเขารวย เขาไม่เดือดร้อน ถามว่าเขาไม่เดือดร้อนจริงไหมอาจจะจริงคือคุณชักดาบไปแค่นี้เขาก็ไม่เดือดร้อนจริงๆแต่ว่าตามหลักความถูกต้องแล้วมันถูกแล้วหรือ ที่คุณไปติดหนี้เขาแล้วคุณไม่ใช้เขาอะแล้วคุณตั้งใจจะไม่ใช้ด้วยอะ แล้วคุณไปมองเหมือนว่าเพราะเขารวยเราฟังเรางงเลยนะ เราฟังเรางงเลยเราได้ยินคนมาพูดอย่างนี้เราแบบมึนเลยอึกเลยนี่คุณเอาหลักอะไรมาเทียบวะเนี่ยเรางงมาก
บางคนเขามีเขาเทียบหลักว่าช่วยเท่ากับช่วยไอ้ตัวเจ้าหนี้น่ะไม่ให้ตกนรกเพราะว่าอาชีพเอาเงินให้คนกู้น่ะเป็นอาชีพบาปเดี๋ยวต่อไปเธอจะต้องเป็นโรคไตเป็นโรคเลือดโรคอะไร
เออ เดี๋ยวก่อนนะ คุณคุณไม่ควร
<laughs> คิดแทน
คุณไม่ควรไปคิดเอาเอง
เออคิด
มาตามหลักการคือคุณไปเอาเงินเขามาคุณก็ควรจะต้องคืนนะนะ
เออเออมันมันมันต่อดอกไปเรื่อยๆมันต่อ
ถ้าคุณจะ คุณ คุณเหมือนว่าคุณจะอยากให้เขาไม่ต้องทำบาปคุณต้องไปคุยเขาดีๆว่าว่าอย่าทำบาปทำกรรมเลยนะเดี๋ยวฉันใช้หนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาดอกอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างนั้นค่อยไปคุยกันแต่ในเมื่อคุณทำกติกาอะไรกันไว้อย่างไรมันก็ต้องตามนั้นนะ
เออ
ส่วนส่วนถ้าเกิดว่าเขาจะขูดรีดหรือไม่ขูดรีดอีกเรื่องหนึ่ง
มันก็แถออกไป
ไอ้ที่เขาพูดว่าใช้หนี้นี่เขาไม่ได้พูดเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะจะบอกให้เป็นการใช้หนี้แบบที่ว่าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะ เป็นการยืมอ่ะพูดง่ายคือไปยืมอ่ะยืมเขาแล้วก็ไม่คืนไง ไม่ได้เสียดอกด้วยนะแต่ไม่คืนอ่ะเพราะว่าเขารวย เขาไม่เดือดร้อนหรอกก็เขาคิดกันอย่างนี้แล้วมั้งเขาถึงไม่ขอ เขาถึงไม่ขอ
ก็ไปยืม
ไปยืมไปยืมไปขออะไรเงี้ยนั่นแหละเออนั่นแหละเขาเห็นอย่างนั้นแหละ ซึ่งมันไม่ถูกต้องหรอกนะยังไงมันก็ต้องเมื่อจะทำอะไรยังไงมันก็ต้องให้คิดตามหลักพุทธศาสนา พูดถึงหลักพุทธศาสนาทีไรตอนนี้แบบโอ้ คือแบบ หลักพุทธศาสนาเราตอนนี้ถ้าแบบไม่คนไม่ยึดตามหลักกันเลยนะแปลกมากๆไม่รู้จะทำอย่างไร งงมากยังไงก็ตามนะถ้าเราไปยืมไปติดหนี้เขายังไงก็ต้องพยายามใช้ ถึงจะใช้น้อยถึงเราจะบอกว่าเราไม่ค่อยมีเราใช้ทีละหน่อยขนาดไหนยังไงก็ตามเราก็ต้องคิดที่จะใช้ นะถ้าคนที่คิดจะใช้มันถึงจะคิดถูกต้องถึงจะไม่ได้ใช้แต่คิดจะใช้ ที่ยังไม่ใช้เพราะยังไม่มีเลยอย่างเงี้ยมันก็ยังอย่างน้อยคุณก็ยังคิดถูกต้อง ถึงคุณจะผิดสัญญายังไงก็ตามที่เขาบอกต้องใช้ภายในเท่านู้นแต่คุณยังคิดจะใช้อยู่อะถ้าคุณยังคิดที่จะใช้อะมันก็ยังถูกต้องอยู่บ้าง ไม่ใช่ว่าคิดจะชักดาบกันอย่างเดียวเลยถึงเขาจะรวยคุณก็ต้องใช้เขานะไม่ไม่ต้องมาฟังแล้วบางทีอุ้ยไม่ถูก ต้องมาไม่ถูกเลยเราต้องใช้เขานะเราต้องมาจะสอนทุกคนเสมอต้องอย่างนี้ไม่ได้คุณคิดกันไม่ได้ไม่ถูกถ้าคุณคิดงี้ปั๊บมันผิดหลักธรรมะเลยไม่ได้ เราต้องเอาหลักธรรมะ โอ้โหฉันจนจะตายนะยังต้องไปหาไปใช้เขาเหรอเอ้าก็แต่คุณไปยืมเขาอะ
อ้าว
คุณก็ต้องใช้สิ
แล้วยืมไปทำอะไร แล้วจะใช้ตังค์ทำไมไม่มี <chuckles>
เราบอกไม่ได้หลักการมันเป็นอย่างนั้นเออเราก็ต้องตามนั้นถ้าตามหลักการของธรรมะมันต้องอย่างนั้นคุณจะไปทำผิดหลักไม่ได้เด็ดขาด
คือไม่ไม่คิดถึงใจเขาใจเราเลย
เออ
คิดแต่ถึงเราอย่างเดียวไม่เขาเลยอะ
เขาคิดแต่ว่าทางนู้นเขาไม่เดือดร้อนอะไรเขารวยแล้วอะไรเงี้ย เราบอกไม่ได้นะมันไม่เกี่ยวกัน ถ้าเขารวยแล้วแล้วเขาเห็นว่าเราลำบากมากเขาจะช่วยเราเดี๋ยวเขาช่วยเองให้เขาช่วยถ้าเขาไม่ช่วยก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเขาช่วยบอกว่าไม่เป็นไรนี้อันนี้คือรับคืนแค่นี้หรือฉันไม่คืนแล้วเอาคืนให้เลยอะไรเงี้ยนั่นก็เรื่องของเขาแล้ว
อืม นั้นขอไปเลยดีกว่าถ้าอย่างงั้น
ถ้าเขาให้มาแล้วก็โอเคแล้วก็โอเคไม่ต้องคืนเพราะเขาให้แล้ว แต่แต่อย่าไปไป แบบนี้นะแบบที่กรณีที่มันเกิดเนี่ยไปกดดันเลยเนี่ยอันนี้ไม่เห็นด้วยนะ มันไม่ใช่การขอยืมที่ถูกต้องเลยนะ แต่การขอยืมเราเห็นด้วยคุณมีสิทธิ์ไปขอยืมมีสิทธิ์ไปขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยแต่ไม่ควรทำอย่างนี้ เออฟังแล้วแบบจริงๆไม่รู้จะพูดอย่างไร เนี่ยเป็นเป็นเหตุผลที่อาตมาถึงบอกว่าบางทีเราอยากจะพัฒนาชุมชน ให้ดีเพราะว่าโยมลองนึกภาพถ้าเราคิดจะพัฒนาทั้งประเทศเนี่ยโยมคิดว่าเราจะมีความสามารถไหม อาตมาคิดว่าพระทั้งประเทศไทยตอนนี้ทุกรูปนะ ไม่มีใครมีความสามารถหรอกที่จะพัฒนาทั้งประเทศได้ ทำไม่ได้ เชื่อไหมล่ะ ทำไม่ได้จะดูเก่งมีความสามารถมีความรู้ขนาดไหนก็ตามทำไม่ได้ทั้งประเทศหรอก เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีจุดที่เขาจะต้องมองว่าเขาจะทำแค่ไหนเช่นเขาจะทำเฉพาะในกลุ่มชุมชนของเขาหรือทำในเฉพาะบุคคลที่หันมาสนใจตรงนี้อะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นนะนั่นแหละได้หรือหรืออย่างที่เขาตั้งสำนักอย่างเงี้ยเออก็ใครสนใจก็จะได้เอาตรงนี้ให้เต็มที่ไปเลยซึ่งมันจะได้คนกลุ่มหนึ่งถูกไหมเหมือนพวกสำนักวิปัสสนาต่างๆเนี่ย แต่มันจะเอาทั้งประเทศมันทำไม่ได้จริงๆเพราะมันมันเป็นองค์มันเป็นชุมชนที่ใหญ่มากจริงอ่ะ ใหญ่มาก
แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน
ที่จะทำให้ทั้งประเทศ แต่ถ้าจะให้ทำทั้งประเทศได้จริงคุณต้องขึ้นมาเป็นระดับใหญ่ให้ได้ไงนั่นแหละ แล้วตั้งใจทำทั้งประเทศอย่างนั้นอาจจะมีสิทธิ์แต่ในเมื่อทุกรูปในประเทศไทยตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นใหญ่อะไรกันเนี่ยก็ไม่มีใครมี power อะไรที่จะทำเลยในทั้งประเทศหรอกยากมาก และแม้แต่พอเป็นใหญ่จริงถึงอยากจะทำทั้งประเทศก็ไม่ได้สำเร็จทั้งประเทศจริงหรอกทำไม่ได้เพราะนั้นอาตมามองว่าอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าทุกคนช่วยกันทำต่างคนต่างก็ทำจุดนั้นจุดนี้ต่างก็ตามเนี่ยช่วยๆกันทำแล้วเนี่ย ถึงมันจะไม่สำเร็จทั้งประเทศอะ แต่มันก็คงจะได้กลุ่มก้อนที่แบบหลากหลายที่อาจจะเยอะขึ้นแล้วก็หลากหลายด้วยอันนี้น่าสนใจกว่า อืมอ๋อแต่พูดถึงพวกเออช่วยกันทำหลายๆอย่างแล้วต้องขอพูดนิดหนึ่ง เออแต่ตอนนี้อัดเทปอยู่ไหม เออถ้าอัดเทปปิดสักนิดนึงก่อน